สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำผัดมาม่านะคะ ผักที่เรามีก็คือผักแพรวค่ะ วันนี้ก็จะต้มมาม่าก่อนนะคะ ค้างไฟต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็แกะมาม่าลงไป ต้มไว้ประมาณ 10 นาทีได้นะคะ 10 หรือ 15 ก็ได้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ก่อน พอเดือดแล้วเราก็มาดูว่าเส้นนุ่มหรือยัง ถ้าเส้นยังไม่นุ่ม เราก็ต้องปิดฝาไว้อีกครั้งนะคะ เพราะว่านี่เป็นมาม่าเส้นไข่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็รอไปสักแป๊บ แล้วก็ตรวจอีกครั้งค่ะ เส้นโอเคแล้วนะคะ เส้นนุ่มดี เราก็จะเอาไปใส่ตะแกรงค่ะ ใส่ตะแกรงเพื่อจะล้างน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เส้นเหนียวนะคะ ล้างน้ำเย็นค่ะ ล้างน้ำเย็นเสร็จเราก็เอามาให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ จากนี้ไปก็ไปค้างหม้อกระทะเลยค่ะ เติมน้ำมันลงไปนะคะ เติมน้ำมันลงไป ร้อนแล้วก็เอากระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมที่เราสับไว้นะคะ เอาลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมนี้ ก็จะใส่เต้าเจี้ยวนะคะ จะมีเต้าเจี้ยวเอาลงไปผัดกับกระเทียมค่ะ ผัดเต้าเจี้ยวกับกระเทียมให้เข้ากันและให้หอมนะคะ พอเข้าที่เข้าทางหอมแล้วเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ นี่คือผักแพรวนะคะ ผักแพรวที่ปลูกอยู่หลังบ้านค่ะ วันหน้าจะเอามาให้ดูนะคะ สวนหลังบ้านที่ปลูกผักแพรวค่ะ พอผักยุบแล้วนะคะ ก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปค่ะ ตามด้วยรสดีนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้น้ำส้มค่ะ ให้ออกหวานเปรี้ยวเค็มนะคะ จะอร่อยมากๆเลย เมนูผัดมาม่านี้แล้วแต่ใครชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ พอคนสักพักแล้วเข้ากันแล้วก็จะเอาไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไป2ฟองค่ะ หรือใครจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้นะคะ ก็ขยี้ขยี้หน่อยนะคะ ขยี้ให้แตกให้สุก แล้วก็ผัดรวมกันเลยค่ะ เมนูง่ายๆที่อร่อยได้ที่บ้านค่ะ เพื่อนๆ ผัดมาม่าใส่ไข่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จนะคะ เราก็พร้อมที่จะ เอาไปเสิร์ฟนะคะ เพื่อนๆ ใครจะปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ ปรุงเพิ่มก็ได้ ใครจะปรุงเพิ่มนี่ เอาใส่ปูอัดด้วยนะคะ ปูอัดแล้วก็ถั่วงอก หลังจากนี้ก็ตักเสิร์ฟชิมค่ะ กิน ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม